สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกับอ้ายโมกคนหล่อนะครับ เกษตรกรที่หล่อและเท่ที่สุดในประเทศไทยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อ้ายโมกคนหล่อนะครับ บอกเบอร์โทรไปเลยครับ 088 772 1448 นะครับ ท้ายคลิปจังสิบ่ได้เว้ากันดูนะครับเนาะ เสียบ้างนะครับ มื้อนี้ครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งท่อนซุงนะครับ แล้วคนก็สงสัยว่ามันอีหยังนะครับ เบ้อเร่อเท่อแท้ อันนี้คือ <coughs> หน่อไม้ฝรั่งครับ <coughs> เห็นไหมครับ หน่อไม้ฝรั่งครับผมครับ นี่ครับ หน่อไม้ฝรั่ง อันนี้คือปากกานะครับ นี่คือขนาดของปากกานะครับ ผมจะเบิ่ง นี่คือขนาดของปากกานะครับ เรามาเทียบกับหน่อไม้ฝรั่งผมครับผม หน่อลื่นกันครับบ่ครับผม ใหญ่ลื่นกันครับบ่ครับผม <coughs> ทำส่ำท่อพีวีซี 4 หุลหมดเลยครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ เห็นบ่ครับ นี่คือความใหญ่ความอลังการของเขานะครับ <coughs> การที่ปลูกหน่อไม้ฝรั่งให้มันใหญ่แบบนี้ได้ เฮ็ดคือหยังครับผม <coughs> หน่อไม้ฝรั่งเฮาก็ต้องหนึ่ง พันธุ์ที่ดีนะครับ อันนี้คือพันธุ์บล็อกอินพูฟนะครับ เขาสิต้นใหญ่ต้นอวบนะครับ อันที่สองคือปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยคอก อย่าไปย่านมันเค็มตายครับผม ถมเหง้ามันเลยครับผม พอถมเหง้าแล้วครับผม <coughs> หน่อเขาก็สิขาวอวบนะครับ ดันขึ้นมาใต้ดินนะครับ เขามักดินโป่งนะครับ เพราะฉะนั้นเขาต้องถมเหง้าเขาเลยครับผม แต่งเหง้าเขาเลยครับผม แล้วก็อันถัดมาคือต้นพันธุ์บ่ควรสิไว้หลายนะครับ ต้นหลักควรสิไว้แค่ต้นสองต้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่าสารอาหารเขาจะสิบ่แย่งกันนะครับ นี่คือเทคนิคเลยครับผม สามครับผม น้ำอย่าขาดนะครับ คันเขาขาดน้ำต้นหน่อเขาสิแบบบ่สวยงามนะครับ ก็สิงอซ้ายงอขวานะครับ ความเจริญเติบโตก็สิบ่ดีนะครับ สี่ครับผม เขาต้องจ่งต้นไว้บ่หลายต้นนะครับ เพราะว่าเขาสิบ่แย่งสารอาหารกันนะครับ ว่าซั่นเขาสิแย่งสารอาหารกันนะครับ เฮ็ดให้หน่อเขาค่อนข้างจะเล็กนะครับ ต้นแม่หลักก็ต้องต้นใหญ่นะครับ เห็นบ่ครับ นี่คือเทคนิคง่ายๆนะครับ แล้วก็เอาไปดูแลได้ครับ เห็นบ่ครับ ใหญ่บ่ครับผม เอ้า เบิ่งแน่ครับผม ไป เดี๋ยวสิพาเบิ่งจักหน่อยนะครับผม นี่ครับผม อันนี้คือป่าหน่อไม้ฝรั่งครับผม ก็ควรสิยกคูยกหยังขึ้นนะครับ นี่ครับ หน่อเขาสิแบบอลังการมากซะเหลือเกินครับ นี่ครับ หน่อใหญ่ๆแบบนี้ครับ สำหรับคนที่มักหน่อไม้ฝรั่งครับ แบบนี้นะครับผม หน่อเขากำลังขึ้นแบบนี้ครับผม เดี๋ยวสิได้หญ้าอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้ให้เบิ่งครับ ความเจริญเติบโต แล้วก็หน่อได้เขาขึ้นนะครับ ปกติก็สิ คันป่าใหญ่เขาก็เก็บคู่มื้อนะครับ คันป่าน้อยก็สิเก็บมื้อเว้นมื้อนะครับ เห็นบ่ครับผม เก็บมื้อเว้นมื้อก็ได้ครับผม เขาสิหน่อยาว เวลาเขาขายจังสิได้เงินดีนะครับ นี่ครับ หน่อเขาเนี่ยครับ เบิ่งเทคนิคครับผม เบิ่งเขาหน่ออากลากมันแต่หน่อใหญ่ครับ เห็นบ่ครับ นี่อลังการเลยครับผม นี่ครับผม หน่อแบบนี้คือเกรดเกือบเอพุ้นนะครับผม เกรดเอพุ้นนะครับผม ซุมนี้ครับผม เห็นบ่ครับ ขาวจั๊วะนะครับ เขาควรสิเก็บยามมื้อเช้านะครับ เก็บยามมื้อเช้าพุ้นครับ เป็นหน่อเต็มนะครับ หน่ออากลากเลยครับ หน่ออากลากเลยครับผม หน่อหลายซะเหลือเกินครับ เขาควรสิเก็บยามมื้อเช้านะครับ เพราะว่าเขาจะได้สังเคราะห์แสง เวลาเขาถอนนี่เขาก็ยังสิถอนง่ายนะครับ แล้วก็อวบสีขาวนะครับ สีขาวสวยนะครับ สีขาวสวยแล้วก็กรอบแซ่บนะครับ นี่เป็นเทคนิคเลยครับผม นี่ครับผม เห็นไหมครับ นี่คือป่าหน่อไม้ฝรั่งครับ สวยๆแบบนี้ครับ คันผู้ใดสนใจครับ อย่าเพิ่งครับ อันนี้คือเม็ดหน่อไม้ฝรั่งครับ บางคนก็บ่เคยเห็นเม็ดหน่อไม้ฝรั่ง นี่คือเม็ดหน่อไม้ฝรั่งครับ นี่คือเม็ดหน่อไม้ฝรั่งครับ คันเขาสุกสีแดงนี่จั่งเอาไปเฮ็ดแนวนะครับ นะ อยู่สวนเขาจำหน่ายอยู่ที่เม็ดละ 1 ข้างในนะครับ เม็ดละ 1 บาทนะครับ แต่ว่าข้างนอกนี่มันสิเป็น ในนี้มันสิมีอยู่ 4 ถึง 5 เม็ดนะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดของลูกของเขานะครับเนาะ ก็สามารถเอาไปปลูกได้นะครับ สำหรับคนที่มักปลูกนะครับ แล้วก็ <coughs> อิหยังล่ะครับ อายุการเก็บนะครับ ที่เว้าถึงอายุการเก็บนะครับ ตั้งแต่หย่อนลงดินนะครับ แล้วก็ถอนขึ้นมาจัก 2-3 เดือนนะครับ เอาไปปลูกนะครับ ก็นับต่อไปจัก 2 เดือน 3 เดือนนะครับ ก็อยู่ประมาณจัก 5 ถึง 6 เดือนนะครับ เฮาสิเริ่มเก็บไอ้ขายนะครับ สิเริ่มเก็บหน่อขายครับผม เพราะว่าแต่งต้นแต่งหยังครับ อยู่ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ปลูกเทื่อเดียวอยู่ได้เป็น 10 ปีเลยครับผม ขึ้นอยู่กับการดูแลนะครับ อันต้นไอ้นี่เขาโทรมนะครับ ต้นแกะแม่เขาโทรมก็พยายามเอาออกนะครับ ให้เหลือต้นสองต้นนะครับ ต้นที่มันเป็นหน่อใหม่นะครับ สมมติว่าต้นแม่มันโทรมนะครับ ก็เอาต้นนี้ขึ้นไว้นะครับเนาะ ก็จ่งไว้ ให้เขาเป็นต้นก็พักจักเดือนหนึ่งครับ ให้ต้นเขาสูงขึ้นแล้วเฮาจั่งเก็บใหม่ขายอีกนะครับเนาะ โอเคบ่ครับ มาพ้ออ้ายโมกคนหล่อใหม่แล้วกันครับผม ขอบพระคุณหลายๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจอ้ายโมกคนหล่อด้วยนะครับผม สวัสดีครับ